สวัสดีครับตามล่ากับ Mister Sun สาม เอส อี
อ่าวันนี้นะครับตามล่าหาปลาสลิดกันนะครับ ที่อ่าโรงกลั่นข้างๆบางจากนะครับ แหลมฉบังนะครับ
อาจารย์อาวุธมา ก่อนจะล่าปลาสลิดต้องขออ่อยก่อนนะครับ
อ๋อเหยื่อปลาครับพี่เจ๊เห็นนะเจ๊หิวทั้งดีนะคะ
หิวอะไรเจ๊
ฮอทดอกขนมปังตอนเช้าค่ะ
อ้าวโยนลงไปอ่อยปลาก่อนนะครับ ช่วงรอปลาเข้าแบบนี้นะครับ เห็นนะนะกำลังตกปลาตับเต่ากันนะครับ ขอไปแจมสักตัวนะครับ
แล้วขึ้นแล้ว นี่ไงครับเนี่ย นะครับหมานี้เด็ดครับปลาเต่าก็มีนะครับ
ขอลื้อฟื้นตกปลาตับเต่าสักหน่อยนะครับ ลุยเลย
โอ้โหไม่หลุดครับ
ตัวเดียวก็พอแล้วครับ
ได้เวลาไล่ล่าหาปลาสลิดหิน
เฮ้ย คิดว่าจะไม่ได้ไอ้สลิดหินได้แล้วโว้ยนี่ไงมาแล้ว นี่ครับสลิดหินครับ ตัวที่ค้นหาอยู่มา นี่ไอ้สลิดหินครับ นี่ตรงนี้นะครับ มีพิษนะครับผมต่อยเจ็บมากนะครับ นี่ทิ่มทีเจ็บเลยล่ะ ตามล่าหาไอ้สลิดหินครับมา เฮ้ย มาแล้วครับ สลิดหินตัวที่สองครับนี่ต่อยเจ็บนะ นี่ครับคาปากเลยครับวันนี้ ตัวที่สองอุ้ยนี่ฮะ นี่สลิดหินตัวที่สองครับ นี่ครับเมื่อวาน นี่ จับแล้ว ไอลิดหินตัวที่สามจัดไป ปลาสลิดหินปากมันเล็กนะครับเนี่ย เลยต้องเกี่ยวเล็กๆเลยนะ เกี่ยวเหยื่อเล็กๆเลย ไม่ต้องหย่อนไกลครับนี่มาแล้ว มาอีกแล้วครับตัวที่สี่ครับ ป้าโต รอมันกินครับจึกเดียวครับมาอีกแล้วครับโอเคครับเนี่ยไม่ต้องหย่อนไกลนะหย่อนกับข้างนี่เลย ข้างล่างนี่เลยครับหย่อนใกล้ๆเลยนะครับ ไม่เอาไกลครับ นี่ครับมาอีกแล้วครับนี่ครับ นี่แป๊บเดียวครับ อ้าวหลุดครับไม่เป็นไรครับลุยต่อกันเลยครับ นี่ครับมาอีกแล้วครับโคตรเร็วครับโอ้โห นี่ฮะ มาอีกแล้ว โอ้ยใช่ไม่ได้ครับอืมอ่านี่ครับนี่ ปลาสลิดหินปากเล็กมากเลยนะครับใช้ขอเล็กแล้วก็ ใช้เหยื่อเล็กๆเลยครับนิดเดียวเลย ผมจะใช้เหยื่อเล็กนิดเดียวเลยเนี่ย เอาแค่ติดปลายๆก็พอแล้วเนี่ยประมาณนี้เลย เดี๋ยวลองดูว่าจะได้ไหม กินเร็วนะครับกินเร็วเพราะว่ามันอ่อยเหยื่อไปละ นี่ครับมาแล้วครับนี่ มาแล้วมาแล้ว ไปไหนละเออนี่มา ขอครับไอลิดหินครับ อืม ต่อนะเฮ้ย เหลือเหยื่ออยู่ชิ้นเดียวครับอ่ะ ลงต่อแล้วกัน นี่มาแล้วครับมาแล้วนี่ไง มาอีกแล้วครับนี่ครับ ตัวเดียวมา โอเคเรามาดูผลงานกันก่อนนะครับก่อนที่แบตจะหมดนะ มา แบตมันใกล้หมดนะครับโอ้โหวันนี้ได้เยอะอยู่นะครับสลิดหินหลายตัวเลยครับ วันนี้ถือว่าใช้ได้เลยครับ สำเร็จนะครับสำเร็จตามล่าหาไอลิดนะครับสลิดหินที่โรงกลั่นนะครับข้างๆโรงกลั่นบางจากเนาะ แหลมฉบังนะครับ
ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมให้กำลังใจผมด้วยนะครับ Mister Sun สาม เอส อี